สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมมาจากช่องวิภาวรรณนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเรียนรู้วิธีการเปิดฝาขวดแบบง่ายๆ อันนี้คือขวดน้ำเปล่านะครับ ขวดน้ำเปล่าแล้วก็ขวดเครื่องดื่มชูกำลัง และเราก็จะมาสอนวิธีการเปิดฝาตัวนี้นะครับ ยาสีฟันเปิดแบบง่ายๆ เปิดยังไงให้ไม่เจ็บมือนะครับ วิธีแรกนะครับ เราก็จะมาเปิดขวดน้ำ สังเกตว่ามันแข็งนะครับ แล้วมันลื่นนะครับ นี่ หาผ้าที่ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ มา นี่ ไปอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ แก๊กเดียวออกเลยเห็นไหมครับ ไม่เจ็บมือด้วยนะครับ แล้วก็ฝาตัวนี้ลื่นกว่านะ อันนี้มันจะลื่นกว่า ลองดูวิธีการเดียวกัน มันจะออกจริงไหมนะครับ เดี๋ยวเราพาให้ชมให้ดูเลยนะครับ นี่ เห็นนะครับ กำแน่นๆนะ เนี่ย แน่นๆ เห็นนะครับ ออกแล้ว ปกติมันจะ ถ้ามือเปล่าๆมันจะลื่นกว่านี้นะ อันนี้คือเราพยายามใช้แบบกดสุดแรงเหมือนกันครับเมื่อกี้เนี่ย แต่ถ้าใช้มือเปล่าๆมันจะออกยากกว่านี้ วิธีต่อไปครับคือการเปิดยาสีฟัน สังเกตว่าถ้าเปิดเอามือเปิดเนี่ยมันก็เปิดได้นะ แต่บางครั้งมันแข็งนะครับ วิธีการคือหนึ่งใช้เล็บนะครับ อย่าใช้เนื้อนะครับ ใช้เล็บงัดขึ้นไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่ใช้เล็บนะครับ บางคนทำเล็บมานะครับ เอาไปยาสีฟันนะครับ หรือตรงไหนก็ได้นะครับ เนี่ยงัดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันจะไม่เจ็บมือนะครับท่านผู้ชม นี่คือวิธีการง่ายๆนะครับ เอาไปปรับใช้ได้ บางคนรู้แล้ว บางคนไม่รู้นะครับ บางคนว่าจะบอกกูทำไมวะ อะไรเงี้ย ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ